ไปไปไป ไปเที่ยวปักใต้ ไปแลนั่งลุง
ครับ
แต่อันนี้เนี่ยโคเคนนี่ช่วงหลังๆไม่ค่อยมีนะนี่มีมีมีเพิ่งมีประเด็น
ใช่
ที่ ด่านศุลกากรมาทางสนามบินบินมาเลยบินมาจากอินโดโด
มันจะเป็นการบ่งบอกถึงความละล่วมหรือไม่ก็ไม่รู้ได้นะแต่ว่าถึงขั้นก็มาถึงที่สนามบิน
ค่ะ
นานาชาติภูเก็ตเนี่ย
ภูเก็ตเรา รอมาจากฝั่งนู้นได้
ต้นทางก็จะหลอดมาได้หรือไม่รู้แต่ว่าภูเก็ตเราเนี่ยเราคิดแล้วว่าทางด่านศุลกากรทางตมก็ทำมันเต็มที่เลย
ใช่ ค่ะ
จับกันได้เนียนแปรบเลย
ใช่แล้วว่านี่เพิ่งแถลงข่าวกันไปไปหน่วย
ครับ ครับ ก็แล้วแต่ว่าครับสมาชิกเอ่อนี่ไม่ใช่สมาชิกแล้วครับขออภัย
ไม่ใช่สมาชิกคนละสมาชิกกันแล้วเด้ประเด็นเด้เอาผู้ให้
ครับ ประเด็นนี้นะครับเมื่อวานครับที่ด่านศุลกากรท่าอากาศยานภูเก็ตอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมนาย
ค่ะ
เจมแมนนี่
อืม
เจมแมนนี่คานส์
อืม
อายุหกสิบสามปีครับเป็นชาวอินโดนีเซีย
เห็นไหม
พร้อมของกลางโคเคนเป็นลักษณะมวลกระดาษ
อืม
ห่อกระดาษฟอยล์มาเลย
ค่ะแพ็คมาอย่างดีว่าปะนั้นจ้ะ
จำนวน ทำอย่างดีหกมวนซุกซ่อนอยู่ในหนังสือปอกแข้งนานเนี่ยก็แขวกหนังสือแอบนะครับปอกแข้งจำนวนสามแลมน้ำหนัก
แอบด้วยโด ค่ะ
ห้าจุดสอง กิโลกรัมมูลค่าก็สิบห้าล้านหกแสนบาท
อืม โอ
อืม้ ทีนี้การจับกุมดังกล่าวนี้สืบเนื่องจากการเฝ้าระวังการลักลอบขนยาเสพติดผ่านทางสนามบิน
ค่ะ
แล้วก็ของชาวต่างชาติที่เดินเข้าออกมาในภูเก็ตนี่แหละถ้าเขากับควบคุมอย่างเต็มที่อันนี้ต้องชมฝีมือของของเจ้าหน้าที่ที่ไม่ปล่อยปละละเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามอีกจุดหนึ่งอันนี้คือจุดของท่าอากาศยานนะแต่ก็มีความเข้มแข็งอีกจุดหนึ่งที่ก็มีคนพูดอยู่เป็นประจำย้ำอยู่เสมอพี่น้องประชาชนก็สะท้อนปัญหากันอยู่บ่อย
ใช้การท้า ศุลกากร ค่ะ
ท่าชัดชัยนี่ครับที่ท่าชัดชัยที่มีด่านเนี่ย
ด่านตรวจนะนะ
อ่ายิงโดยเฉพาะเวลาดึกๆนี่ครับเขาบอกว่า
อยู่วันนี้
ก็จ้ายิ้มก็ยืนอยู่คนเดียว
จะยิ้ม <laughs> จะจะยิ้มยึดเจ้าอยู่คนเดียว
จ้ายิ้มก็ยืนตาเบ้อยู่คนเดียวครับ เครื่องที่นี่จ้าอื่นอยู่ตรงไหนหมด
อ่ะ
อ่าอันนี้ก็คือ
อ่า
รถเข้าออกได้สบาย
ใช่
อีกคนน่ะหุดกระบายอีกคนโจรเข้ามาก็ได้ก็เลยก็ได้
เออ อันนี้เราไม่รู้นะไม่จริงๆด้วยความเข้าใจของประชาชนอย่างเราเรานี่นะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่างว่างคือมีเคสของ
เออ เออ ก็สงสัย
ช่วงที่ว่าเราเวลาเราเข้ามาบางทีเราก็ไม่เห็นเจ้าหน้าที่เขาทำงานกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเขาเขาน่าจะทำงานกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไหม
ใช่ ครับ ครับ เขามีการเปรียบเทียบไงเขามีการเปรียบเทียบ
ในการที่จะคุมเข้ม อืม
มีพี่น้องประชาชนผ่านทางรายการได้เข้ารอบกอยเดียทีไปนะครับเขานำเสนอความคิดมารู้สึกว่าขึ้นขึ้นขึ้น
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ด้วยแล้วในในในเพจของเราเนี่ยเขานำเสนอความคิดว่า
ค่ะ อ่าวะ
ถ้าเราไปแล้วด้านนอกที่จังหวัดสงขลานี่เทศเดาเนี่ยมาเลเซียเนี่ยเขาทำเขากวดขั้นอย่างจริงจังแล้วกับเขาไม่ปล่อยปละละเลย
สะเดาวะเนอะ ค่ะ อืม
แต่ถ้ามาเทียบด้านฐานชัดชัยของเราเนี่ยด้วยความเคารพกับไม่ไม่ได้มีมีเจตนาที่จะให้ให้รายให้เจ้าหน้าที่นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเป็นการติ้งเอาไว้ให้ท่านถือกติให้ได้แต่กับว่าผู้พูดไม่ผิดผู้ฟังพึงสังวรเขาพูดมาทุกเราแก้ไขความผิดเราไปเขาพูดมาผิดเราถือเป็นข้อเตือนใจตั้งขึ้นตั้งรองนี่ครับผลประโยชน์มันจะเกิดขึ้นกับประเทศชาติและกับประชาชนและก็หน้าตาของหน่วยงานองค์กรของท่านด้วย
อืม ค่ะ อ่า ใช
ซึ่งเหล่านี้ค่รับเพราะว่าพอไม่ต้องไม่ต้องตึงดึกไหมไอ้แกพอต้องซ้ำซ่องซ้ำตุ่ม
ใช่ ไม่เป็นช่วงๆไปหน่อย
เออ
รู้สึกว่าเขาจะตัวเป็นช่วงๆอันนี้เราก็ไม่รู้อย่างที่เราบอกกันนะว่าว่าน้องน้องจับใน
วิธีการเราไม่รู้แต่ว่าแต่เขาอยากให้อยู่ตลอดเวลาเลยคือตัวได้จริงนะครับคนได้จริงตัวจริง
จ่าย เอาใครที่ไปรู้ล่ะเอาบางที่เอาบานี่ยาบาเนี่ยคนไม่ใช่คนรถสามล้อนั้นคนเบนซ์คนไดโด
อ่ะ ไม่แน่ครับ เออ นั่นแหละมา
เออขี่ฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงโด
มากันน่ากลัวเหลือเกินนั่นไหมครั่บ
ใช เออดู
เราไม่อยากให้ลักษณะเทวามันเกิดขึ้นกับที่เกาะสมุย
ใช
ไม่อยาก่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์โคฮอบหรือเกาะสมุยไม่อยากให้เกิดขึ้นที่ภูเก็ตนะครับเอาเป็นว่าคนไม่ตายไหมครับ
ป้องกันกันไว้ก่อนดีว่า ค่ะ อ่า
คนไม่ตายแค่เสียงมันดังขึ้นมานี่ท่ามว่าย่อยยับไหม
ใช
ย่อยยับครับ
่ เออ
แล้วภูเก็ตเราเนี่ยตอนนี้มันมีอาชีพหลักอาชีพเดียวก็คือ ท่องเที่ยวเท่านั้นเท่านั้นเลยครับทำไมนี่เลยได้กินเกลือกันแล้วครับ
การท่องเที่ยวใช่ค่ะ อ่า อืม
ได้ไหว้ทรายกันมั้งนะครับนี่คือแรงประชาชาวบ้านกันนะครับอ้าวว่ากันไว้นะครับ
เออ ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยเนี่ยนายรายล่าสุดที่ถูกจับได้เนี่ยชาวอินโดนีเซียนี่นะคะเจ้าตัวหลังจากถูกจับเนี่ยก็ปฏิเสธก่อนนะพี่หน่วย
อืม โต๊ะเลย
เออบอกว่าตอนไอ้นี่ไม่ใช่ของอ้ายของเขา
ไม่รู้ของใคร
เออไม่ไม่ของเพื่อนเพื่อนฝากมา
ของเพื่อน โอ้เพื่อนนี่
เขาหลัก
ฉันก็ไม่รู้ฉันรับดีๆไม่รู้ใครเอาอะไรมาใส่ในมือฉันก็เลยถือมาฉันไม่รู้
เออว่าปะนั้น ไม่บอกว่าเพื่อนนั้นฝากเปล่ามาเอาไปให้เพื่อนอีกทีนึงที่เขารักแต่ตัวเองนั่นที่มาเที่ยวภูเก็ตในในแค่แค่กันกะเกี่ยวไปให้แต่ไม่ใช่ดูว่ามีหนังสือมีอะไรแบบนั้น
เออ อืมก็ได้ ครับ อืม ข้าวนี้มันเป็นอุทาหรณ์กันเหล่า
อืมเอามีนะมีนะเคสของผู้หญิงไทยอัน
ท่าน รับข้องฝากคนอื่นอย่ารับเป็นอันขาด
ใช่
ไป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  ไปเที่ยวปักใต้ ไปแลนั่งลุง